กลัวสต็อกของแล้วทุนจมฟังคลิปนี้ทุกคนหลายคนกำลังจะอยากได้สินค้ากำลังจะอยากขายอันนั้นดีไหมครูอันนี้ดีไหมนี่คือคำถามที่เราได้รับเยอะที่สุดนะแล้วขายทางไหนบางคนอาจจะไปลิงก์ที่แอปดำแอปเดียวนี่หน่อยบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นแต่ละแพลตฟอร์มมีลูกค้าที่ต่างกันตัวอย่างง่ายๆก็คือในแต่ละแพลตฟอร์มเหมือนห้างแต่ละห้างเหมือนสถานที่แต่ละสถานที่เหมือนสาขาแต่ละสาขาในแอปดำคุณอาจจะต้องมีวิธีการนำเสนออีกแบบนึงในแอปฟ้าคุณอาจจะต้องมีวิธีการนำเสนออีกแบบนึงเพราะฉะนั้นพอคุณมีสินค้าแล้วเราต้องมาเขียนแจกแจงกันเลยว่าแต่ละแพลตฟอร์มเราจะขายยังไงเราจะวางสินค้ายังไงแต่ละอันตัวไหนคือตัวชูโรงลูกค้าในแต่ละแพลตฟอร์มเป็นแบบไหนเราต้องวางกันไปแบบนั้นแล้วไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะขายทางไหนถ้าคุณลงได้ทุกแพลตฟอร์มนะแล้วนำเสนอให้ถูกจุดไม่ว่าจะด้วยคลิปสั้นหรือไม่ว่าจะด้วยข้อความหรือไม่ว่าจะด้วยรูปหรือง่ายที่สุดนะถ้าให้หน่อยแนะนำคือลองเริ่มจากแพลตฟอร์มที่คุณชอบซื้อก่อนเพราะถ้าตัวคุณเองชอบซื้อในนั้นนะคุณก็ต้องเข้าใจลูกค้าในระดับหนึ่งอะว่าเขาซื้อแบบนี้เพราะอะไรและเราไม่มองแบบคนช้อปปิ้งเรามองแบบมุมคนขายแล้วว่าทำไมฉันถึงซื้อร้านนี้ลองมองในมุมนั้นก่อนอันนี้คือที่หน่อยแนะนำให้คุณได้แกะเองอะแต่ถ้าบางคนบอกโอ้โหครูขี้เกียจไปนั่งคิดเองทุกอันมาเจอกันในขายของออนไลน์ยุคใหม่รอบนี้เนี่ยหน่อยอัปเดตเนื้อหาทั้งหมดเพราะมีเนื้อหาเรื่อง AI เข้ามาเกี่ยวข้องและสอนทุกแพลตฟอร์มตัวคุณและสินค้าของคุณเนี่ยควรจะเริ่มจากอันไหนที่มันใกล้เคียงกับลูกค้าคุณที่สุดนี่หน่อยสรุป key ของแต่ละแพลตฟอร์มมาให้ทั้งหมดเพื่อให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดเหมาะกับสินค้าคุณที่สุดเหมาะกับตัวคุณที่สุดจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแล้วพอคุณเริ่มสัก3อัน5อันได้แล้วคราวนี้เราต้องแตกย่อยไปทีละอันแค่นั้นเองแล้วที่เหลือคือเรื่องการตลาดอันดับแรกคือเข้าใจแพลตฟอร์มเข้าใจลูกค้าแล้วเข้าใจการตลาดถ้าคุณได้เรื่องทั้งหมดนี้นะยังไงขายออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับคุณแต่สิ่งที่หน่อยจะเสริมให้ก็คืออย่าขายออนไลน์แบบแค่ขายขายไปในคลาสนี้นะหน่อยมีทั้งเทรนด์สินค้าในอนาคตการทำแบรนด์ของคุณให้แตกต่างและยั่งยืนโดยไม่ต้องเข้าสู่สงครามตัดราคารวมให้ในนั้นทั้งหมดเพื่อให้คุณเริ่มต้นแบบครบวงจรได้ง่ายที่สุดนะคะถ้าใครที่อยากจะเริ่มอยากจะลุยอยากจะหาความรู้ก่อนลงเงินก็มาเจอกันได้ในคลาสขายของออนไลน์ยุคใหม่นะคะที่ใช้ AI เข้ามาช่วยเพื่อให้ต้นทุนการตลาดของคุณต่ำที่สุดหรือถ้าใครสนใจเป็นแบบรอบสดเนาะเป็นกลุ่ม VIP นะคะไม่เกิน8คนเท่านั้นแล้วรอบสดต่างจากคอร์สออนไลน์ยังไงรอบสดเนี่ยนิดหน่อยจะคิดคู่มือให้แต่ละบุคคลเลยถ้าคุณกำลังอยากจะทำสินค้าไหนอยู่ให้มาถามนิดหน่อยเลยให้นิดหน่อยช่วยคิดว่าจะแตกต่างจากตลาดยังไงจะสร้างแบรนด์ยังไงหรือใครมีสินค้าอยู่แล้วหยิบสินค้าของคุณมาด้วยเลยเผื่อเราใช้เป็น case study ใช้เป็นตัวอย่างเราจะได้เห็นภาพไปพร้อมกันว่าธุรกิจคุณควรเติบโตไปแบบไหนเพิ่มช่องทางการขายยังไงได้บ้างทำคอนเทนต์ยังไงเอามาให้ดูเลยก็จะมีคอร์สออนไลน์ไปดูซ้ำไปดูกับทีมงานทั้งบริษัทก็ยังได้คุณจะได้เข้าใจไปในภาพเดียวกันว่าตลาดมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนสิ่งนี้สำคัญที่สุดยุคนี้มันง่ายกว่าเดิมมากๆแต่ต้องเข้าให้ถูกจุดอย่าไปนั่งเริ่มใหม่ตัวนี้เนี่ยทำออนไลน์มา9ปีเนาะยอดขายเกิน100ล้านยังไม่รวมกับที่ coaching ลูกศิษย์มากมายเกินพันที่เกี่ยวกับธุรกิจที่แตกต่างกันซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะรวมให้อยู่ในคอร์สออนไลน์ด้วยและถ้าคุณอยากมาถามมาเอาประสบการณ์มาเอาไอเดียของนิดหน่อยไปเลยแล้วไปต่อยอดสิ่งนี้กันมาจากประสบการณ์ทั้งหมดบวกกับเทคโนโลยีที่มันเป็นเรื่องที่หน่อยชอบอยู่แล้วทำให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดเจาะจงที่สุดแล้วแตกต่างที่สุดในตลาดถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ